ขยับมานิดนึง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวโอเค
อันนี้เก็บไปได้เลยนะ
อันนี้อีกทีนึง อ่ะ ได้แบบมีเหมือนมาเลือกเดินเดินโอเค เอาเป็นอ่ะ เอาแบบกำลังหยิบโอเคใช่อ่ะ อันนี้คือ มุมมามุมนี้บิดแค่นี้เลยอ่ะบิดนี่ สว่างสว่าง
ซื้ออันเนี้ย ราคาถูกกว่า
อ่ะ สองหนึ่งสองสาม โอเค
ชอบไม่ใช้ ใช่
ที่ไมก้า
ใช่ เออเดี๋ยวมาที่นี่ เออด้านหน้าห้างเราเลี้ยวซ้ายตรงไป แล้วถอยกลับด้านหลังได้
啥？然后那个，哎，呃呃呃，对，那不是这个吗？
มานิดนึง
这个呢？一个对。
มานิดนึงโอเคพอ
มืดก็มืดเบลอเบลอ
พูดตรงนี้แสงสวย
แต่หน้าเมื่อกี้
ไปถ่ายเองก็จะได้ไม่ต้องมาขอ ชอบมาขอ
เจแนนมาไม่ขอหรอก
อะไรคะ
ไม่ก่อนนั้นมันเป็นโมงไง ติดใจปะ อะไรอ่ะ
นี่เลยค่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับกรีน อัษฎาพรนะคะสิริวัฒนกุลด้วยค่ะ
เดินไปสองรอบแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สามารถนั่งตรงไหนคะ อ่ะโอเค
ยืนใช่ไหมคะ ยืนดีกว่าเนาะเดินหรือนั่ง จะนั่งนะคะ
นั่งจมเปล่า
สวัสดีค่ะคุณกรีนโอ้โหสวยมากๆเลยนะคะ คุณกรีนมีการดูแลเคล็ดลับนะคะการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
อื เทคนิคเคล็ดลับก็น่าจะเหมือนดาราทั่วไปอะค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราควรจะให้เวลากับกับตัวเองเยอะๆในเรื่องของสุขภาพการพักผ่อนการดูแลตัวเองเรื่องการออกกำลังกายเป็นสำคัญเรื่องการรับประทานอาหารซึ่งจริงๆว่าทุกคนก็ก็รู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วเป็น basic อยู่แล้วอะค่ะแต่สำคัญว่าเราจะมีระเบียบวินัยกับมันมากน้อยแค่ไหน
อืมแล้วเทรนด์การแต่งตัวที่กำลังมาแรงอยู่ตอนนี้ค่ะคุณกรีนมีอะไรแนะนำคะพี่ๆสื่อมวลชนบ้างไหมเอ่ยเผื่อไปเป็นเคล็ดลับดี
จริงๆเทรนด์การแต่งตัวถ้าเกิดสไตล์กินแต่งตัวจริงๆปกติจะไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้แต่งสวยงามอย่างนี้ถ้าไม่ได้ออกงานนะคะแต่ถ้าเป็นแบบชีวิตปกติทั่วไปกินก็จะแต่งสไตล์ของกินเองคือมันก็จะเป็นสไตล์ที่คลาสสิกของเราที่แบบมันก็เป็นตามกระแสนิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่กำลังนิยมอะไรที่คนส่วนใหญ่วัยรุ่นส่วนใหญ่ใส่ใช้ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นเข็มขัดที่เดี๋ยวนี้คนชอบเอากลับมาเทรนอีกรอบนึงแล้วเป็นเข็มขัดแบบหนาๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็จะใช้พวกนี้มาเป็นแบบ
ๆค่ะ อ๋อ
mix แล้วก็ match มาใส่กับสิ่งที่เราชอบเป็นเป็นสไตล์ของเราผสมกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ใช่แบบว่าโอ้เราจะไปทางเดียวทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
อืม อ๋อใช่ไหมคะแล้วตอนนี้อยากจะให้คุณกรีนฝากในส่วนของตัวผลงานคุณกรีนไว้ด้วยอะค่ะ
ก็ผลงานตอนนี้นะคะก็มีละครค่ะละครกับทางช่องเจ็ดนะคะเหมือนเดิมค่ะก็มันจะเปิดกล้องเรื่องเพชรร้อยรักนะคะ
ค่ะ เป็นเพชรร้อยรักใช่ไหมคะมีอะไรอีกไหมคะอีเวนต์
ก็มีจะมีหนังนะคะหนังใหญ่เร็วๆนี้นะคะ
เป็นหนัง เป็นหนังใหญ่เร็วๆนี้ด้วยนะคะยังไงขออนุญาตฝากผลงานคุณกรีนไว้ด้วยนะคะและในลำดับถัดไปนะคะขอให้ญาติผู้บริหารของเรานะคะพาคุณกรีนชมนะคะทั่วช็อปของเราเลย Beautrium อะค่ะนะคะเรียนเชิญเลยนะคะคุณกรีนของสวยๆงามๆของเราเยอะแยะมากมายนะคะต้องให้ผู้ผู้บริหารของเรานะคะพาคุณกรีนไปชมเลยดีกว่าว่าสินค้าของเรามีอะไรบ้างนะคะอ่าเรียนเชิญเลยค่ะคุณกรีนไปส่วนไหนกันก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ ฝั่งไหนดีคะ
make up ไหมคะผู้หญิง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะคุณกรีนไปโซนทางไหนดีกว่า
ให้กินนำเหรอคะอ๋อ
นำเลยไหมคะคุณกรีน
เอา makeup เลยค่ะ
ผู้หญิงของเราต้อง make up เนาะเรียนเชิญเลยค่ะ
เอามาเชิญชมกันดีกว่าค่ะร้านกินนะคะอ๋อไม่ใช่ค่ะที่เป็นแบรนด์ชั้นนำใช่ไหมคะอ่าฮะเข้ามาง่ายๆใช่
ก็เป็นแบรนด์ไทยด้วย นะครับอีกหนึ่งแบรนด์ที่เอ่อที่ที่
มาค่ะ
แนะนำมามามาที่ไหน
ค่ะ เป็นโม
เดี๋ยวพาไปดูแบรนด์ร้านค้า ใช่ใช่ก็อย่างลามซานเองเนี่ยก็เป็นเอ่อถือว่าเป็นต้นตำรับในเรื่องของการแต่งหน้า
ใช่ค่ะอุ้ยพี่เป็นผู้ชายแต่แบบรู้เรื่องทุกอย่างเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
นิดนึง ต้องเรียนรู้
ก็จริงราคาเนี่ยเขาจะเน้นมาก ในเรื่องของของเทรนด์แฟชั่นสมัยแล้วก็สี แล้วแบบว่าคนทำลิปสติกค่อนข้างเยอะเขาก็จะพยายามเหมือนแบบว่าให้มีความแตกต่างในเรื่องสี เพราะว่ากรีนกับน้องเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบลิปสติกมากแล้วน้องจะซื้อมาเยอะมากแล้วส่วนใหญ่โทนที่เขาจะซื้อกันก็จะเป็นโทนสี
ครับผม อ่า
อะคริลิกซึ่งคนจะไม่ค่อยใช้แต่เขาก็ทำออกมาเพราะเขารู้ว่าตลาดเขาว่าคนสามารถที่จะซื้อตลาดเขาได้
อ่า ตอนนี้เทรนด์เป็นยูนิคอร์น
อ่าใช่ใช่ค่ะสีสวยมาก เป็นสีแบบยูนิคอร์นเหมือนว่าเลยค่ะคือไม่สามารถใส่ชุดได้ไม่รู้จักความยากแต่งานปาร์ตี้นี่คือเหมาะมาก
รับรองว่าเด่นเด่นแน่นอนใช่ครับครับผม
ใช่เด่นมาก มีอะไรอีกเด่นๆไหมคะ
ก็มี มีแบรนด์
เราจะไปดู skincare ไหมคะ
ได้ครับได้
แต่อยาก present skincare มากเลยแบบ ambassador ของ Miracle Gel
เอาเลยฮะยินดีครับ
ใช้ดีมากนะคะ Miracle Gel
นี่ก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
อยู่แพงเนี่ย สองคน
โอเค นี่เลยครับแบรนด์
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีกเนาะ ถ่ายซ้ำแล้วซ้ำอีก ใช้ดีมากกินใช้ตัวนี้อยู่
อันนี้เห็นโฆษณา launch ใน
ใช่นานมากแล้วค่ะใช่ เพราะว่าถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ค่ะเดี๋ยวขอเชิญถ่ายตรงป้ายหน้าร้านตรงนี้นิดนึงนะคะเชิญเลยค่ะ
ได้ครับ
เดินหน้าอีกครับเดินหน้าอีกครับมาเยอะๆเลยครับขึ้นมาเยอะๆเลยครับ โอเคอ่าไปเลยขยับขึ้นมานิดนึงครับ ขยับขึ้นมานิดนึง ดีครับ โอเค
โอเคได้ไหมฮะ
แล้วบิด มากมากไปครับโอเค
เยอะไปเยอะไป
ยกยกยกนิ้วไหนนี้ไหมคะ
อ่ามองกล้อง
ได้ไหมถบเข้าไปข้างในได้ค่ะพี่
ค่ะ
ครับ ได้ครับ
เมย์ฟังใช่ไหม จ้ะ เอาเลยเอาเลย เอ้ยแต่ว่าอันนี้เอาเราเอาด้วยเหรอลูกค้าเออไม่เอาไม่เป็นไร
อังอังปิดไมค์หน่อยอัง ปิดไมค์ให้หน่อยปิดไมค์ ปิดไมค์ให้หน่อย
อัดไปด้วยแหละแต่ว่าก็ไม่มีอะไรละ โอ้ดังไปไหม
อ๋อมันหยอดกาวไว้อยู่แล้วเหรอ
เอาอย่างนี้ผมก็ไปหยอดของผมได้ที่ฝา
หยอดแล้วมันก็ใช้ได้เลยเหรอ
หยอดแล้วใช้ได้เหรอ
แก
รองเท้ามึงหยอดแล้วมึงใส่ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับพี่เดี๋ยว
งงอ่ะแล้วตัวล็อกมันล็อกอะไรมันล็อกไม่ให้การ์ดโยนข้อมูลลงนั้นท่านเองไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
ป่ะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวต้องกลับไปหยอดบ้างดีกว่า
อ๋อจะสอบถามนิดนึงครับพอดีผมหาใบ
ไอ้การ์ดตัวเนี้ย
ใบเคลมไม่เจอนะครับผมต้องทำยังไงบ้างครับ
แพด จริงๆการ์ดมันเหมือน เอส ดี ที่นี่ เอส ดี การ์ดเห็นไหม อยู่แค่อยู่แค่ปลายนี้เอง
อ๋อได้ได้ได้ใช่ไหมครับ
เพื่อมาล็อกแป้นตรงเนี้ย แค่นั้นเองที่เหลือตรงนี้โล่งหมดเลยไม่มีอะไร
โอเคครับ
เป็นแค่ตลับแป๊กลงอย่างเงี้ย
ก็ ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับครับ
แล้วเราเราคือเรา
ครับครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอยากแก่เราต้องแก่นะ
แค่ที่เราก็เปิดฝาทำบัตรเคลมรถหายเหรอ
อะไรทำอ้าวแล้วแล้วการ์ดมันล็อกยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ครับแรมแรม แรมคอมมา
อ๋อ
อ่า
ตัวล็อกหยอดกาว
เนี่ยมันจำ
ตัวล็อก
คอม
ตัวล็อกมันอยู่
มันจะเก็บรถ
แหม
แค่เพื่อไปรับในรูให้รู้ว่ามันล็อก
มันพังเหรอ
มันพังครับ
ไม่ล็อกแค่นั้นเอง
แต่
แค่นั้นเอง
แพงไงครับ
ซื้อกาวมาไม่ใช้ได้เลย
ก็เลยเอาไปเคลมซะหน่อยมันยังมีให้เคลมอยู่
เห็นมีวะ
ครับ
เดี๋ยวกลับไป
ประกันมันตลอดอายุการใช้งานนะครับ
มีแปลกๆ อัน
ก็จริงๆถ้ามันเลิกผลิตก็หมดประกันนะ
ตัวเนี้ยมันมันแค่ให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้มัน ถ้ามันตรงนี้มันอันนี้คือ มันล็อก ถ้ามาตรงนี้ตรงนี้มันโล่งมันให้รู้ว่าไม่ล็อกแค่นั้นเอง
แล้วอันเนี้ยไม่เห็นมีเลย
มันหลุดไงตัวขาวนี่มันหลุด
แต่การมันล็อกอะทำไงหรือว่าต้องแปะก่อนถึงหาย
มาบ้าง
แต่ผม
การ์ดใครพามาให้กู
ไอ้การ์ดที่เหลือๆอยู่เนี่ยอยากจะหยอดอยู่เหมือนกัน
เออกูหยอดดู
ของพี่จูแม่งแข็งแรงโคตรเลยนะ แบบว่าลองเอามาเสียบเออแม่ง
เป๊ะเลย
เออแม่งไม่
ไม่มีเพเยอะเลยฮะ
แม่งแม่งก็แก๊กก็แก๊กเออ
แอมวางยากูไล่สัตว์
แต่ก็ไม่กล้าหยอดของแรงนะ กลัวแบบว่าหยอดไปแม่งนิ่งเลย <laughs> เสียบเข้าไปแม่งนิ่งเลย
โอ้ยการ์ดดีไม่อ่านเลย
ยินจ๋า
แต่ถ้าใครกลับบ้านก็นั่งรอที่นี่
เต็มหน้าจอกูเลย เอาก่อนเลยอ่ะเรียกดิ
เออเราก็เล็งอะไม่เรียกเลย
ตกที่มึงอ่ะผู้หญิงอะไรเนี่ย โหดไหม โหดแต่กับน้องกับลูก
อ่า
ถ้าน้องไม่นุ่งพี่ใจดีใจดี
เยอะ อย่างนี้ก็ได้
สกู๊ป
สกู๊ปอะไร น้องดี เหมือนอกหักนะช่วงนี้
ใคร
ที่กดผู้อื่นไม่กดได้อะ
ใครอ่ะ ผมไม่เคยกด add เฟซใครเลย
หนึ่งสองสาม น้องกรีนครับแบบ โอเคดีครับหนึ่ง เต็มตัวนะ ดีครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้ แล้วก็แบบไม่มีถุงอีกรูป โอเคดีครับน้องกรีนขยับกลับขวามานิดนึงมาขวานิดนึงฮะ โอเค ดีครับพร้อมหนึ่งสองสามครับ ดีครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม ตัวอีกรูปครับ ครับหนึ่งสองสาม ร้อยครับ
ก็ช่วงนี้ถ้าเหมือนแบบโพสต์บ่อยอะไรเงี้ยรู้บอกว่าอยากจะเป็นเหมือนแบบหนึ่งกำลังใจให้กับแบบว่าหลายๆคนได้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายบ้าง จริงๆก็ชอบฟิตเนส ฟิตเนสหรือไม่ก็อยู่บ้านยกขาเองอะไรเองแบบไม่จำเป็นต้องมีฟิตเนสก็สามารถออกกำลังกายได้
อ่ะอย่างตัวเราเองแบบช่วงนี้แบบมีเวลาออกกำลังกายเยอะมากไหน
ก็ไม่ได้มีมากนะแต่ถ้ามีเวลาแบบแค่สองสามชั่วโมงก็วิ่งออกกำลังกายได้ค่ะแป๊บเดียว
กำลังตอบบอกไอ้จูยังไม่เสร็จ
ยกขายก weight มากนิดหน่อยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นแล้วเนี่ยแขน นิดเดียวคือเราเป็นคนที่แบบ เนื้อน้อยอ่ะ มันจะขึ้นง่าย
คือส่วนหนึ่งด้วยป่ะที่แบบเราดูเป็นคนผอมมากแล้วต้องแบบออกกำลังกายเพื่อที่จะแบบ
เพิ่มใช่ค่ะใช่แล้วก็อยากเพิ่มด้วยอยากให้มันดู firm มันดูกระชับให้ดูเป็นผู้หญิงที่ healthy มีสุขภาพดีเพราะเราแบบมีรู้สึกว่าเราทำงานเราต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆอีกอะไรเงี้ยเราก็อยากมีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะมา กำลังใจ เออนี่ก็เพิ่งทราบข่าวเหมือนกันค่ะก็สงสารเลยอะเพราะว่าคนที่มาเนี่ยคือมาด้วยด้วยด้วยใจที่แบบอยากจะมาฟังเพลงอยากจะดูคอนเสิร์ตแต่กลับว่ากลายเป็นว่าคอนเสิร์ตกลายเป็นสถานที่จัดงานแล้วก็มีคนบาดเจ็บด้วยก็ขอเป็นกำลังใจส่งให้ทางที่ได้คนที่ประสบอุบัติเหตุนะคะไปหายไวนะแล้วก็กลับมากลับมามีกำลังใจเหมือนเดิมถ้าเราเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์นั้นเราก็อาจจะแบบฟิลขาดเหมือนกันนะจ่ายเงินไปแล้วทำไมถึงต้องเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะก็ให้กำลังใจทั้งตัวเอ่อคนผู้ชมเองแล้วก็นักร้องเองก็รู้สึก fail แบบที่แบบจัดงานขึ้นมาแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เออก็รู้สึกรู้สึกแบบต้องช่วยกันแบบต้องช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วยกันประณามคนที่เอาระเบิดมาวางแบบเนี้ยมันทำให้คนที่เขาแบบมีใจมุ่งอย่างเดียวคือต้องการที่จะมาดูคอนเสิร์ตของเขาความรักความทำให้มันก็แบบกลายเป็นความความสูญเสียไปอะค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับคนทุกคนที่โดน
โอเคค่ะ